ค่ะนี่ละค่ะดอกแคที่เจ๊ฟ้าไปเก็บมานะจ๊ะก็คือว่าสิมาลวกกินนะคะสิกินเจค่ะก็หาผักหาเอียงนี่ละมานะคะก็จะประมาณนี้ละค่ะ มันบานแล้วจ้ะอันนี้คือมันบานแล้วนะคะ ดอกแคสีแดงจ้ะไปแมนเอามาเมื่อสักครู่นี่ละจ้ะพี่น้องจ้ะนี่แหละค่ะ เมนูที่เจ๊ฟ้าจะกินเจนะคะ อันนี้แหละก็คือเป็นดอกแคนะคะ ที่ไปเก็บมานะคะ จะเอามาลวกค่ะ พี่น้องกินกับนะคะ ซอสกินกับหยังไปนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า ฝากไว้ในเด้อค่ะ เจ๊ฟ้านะคะ ฟ้าสีสวยอีกช่องหนึ่งของเจ๊ฟ้านะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ในเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊ฟ้าเด้อจ้ะเด้อวิถีชีวิตบ้านๆของเจ๊ฟ้านะคะ มาเก็บดอกแคจ้ะพี่น้องจ้ามาเก็บดอกแคเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแคแดงค่ะพี่น้อง จะเป็นแคแดงนะคะ ช่องนะคะ ฟ้าสีสวยนะคะ อีกช่องหนึ่งของเจฟ้านะคะเนาะ หมากะเฮาจ้ะมีหมาแถวนี่ มีหมาด้วยนะคะหมาเห่า หมาเห่า <laughs> หมาเห่าจ้ะพี่น้องจ้า จะเป็นแคแดงค่ะ แคแดงกับแซบคือกันจ้ะพี่น้องจ้าแคแดงก็อร่อยนะคะ แคแดงก็แซบนะคะ แคแดงก็แซบเดี๋ยวจะเอาไปสอมเอานะคะอันนี้คือเจ๊ฟ้าแมนไว้เนาะค่ะเนาะ ว่าสิกินเจน้ำเพลินจ้ะพี่น้อง ก็เลยหาผักหาเอียงนี่แหละนะคะ เพื่อว่าสิได้กินน้ำเพลินบ่เคยได้กินจ้าเทื่อปีใดก็ว่าสิได้กินก็บ่ได้กินจ้ะพี่น้องปีนี้ก็เลยลองเบิ่งก่อนนะค่ะนะคะ หากินน้ำเพลินลองเบิ่งเพื่อเห็นได้หลายผู้หลายคนว่า กินแล้วก็คือว่าคักอยู่เด้นะคะนานๆที่กินเทื่อนึงเพื่อสุขภาพร่างกายนะคะ สำหรับหลายๆท่านนะคะเนาะที่ติดตามนะคะ อันนี้ก็คือเป็นดอกแค นะคะ ดอกแคที่จะฝากเก็บเอานะคะ ดอกแคเนาะค่ะเนาะ บกวนก่อนนี่ก็คือเอาไปฝากเจลลี่อยู่ค่ะ รอบนี้มันเบิดแล้วนะคะ ก็เลยบ่ได้เอาไปฝากเพิ่นอีกนะ เดี๋ยวฝนตกมากมันเป็นงามๆก็สิเก็บไปฝากเพิ่นอีกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแค่ดอกแคนะคะ ยอดแคแน่ดอกแคแน่นะคะ เอาใส่กันซ้อมไปพร้อมจะฝากก็ได้ ฝากได้ด้วยค่ะ ฟ้าสีสวยอีกช่องหนึ่งของเจฟ้าชาแนลนะคะ ของเจฟ้านะคะเนาะ เจฟ้าสรรหามาเล่าช่องนั้นก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว เหลือช่องนี้นะคะ เจฟ้าก็เลย นะคะ มา อัพมาพักมาดันได้ช่องนี้ก็ได้นะคะ เก็บดอกแคแล้วก็สิพาเบิงนะคะ ตามฮั้วตามสวนว่ามีอีหยังแหน่นะคะ เป็นตาอยากเป็นตากินบ่ในฮั้วในสวนนี่ นี่ค่ะ เจ๊ฟ้าก็ได้มาได้แคนะคะ ส่ำนี้ก็สิพอละ บ่ได้แม่นเอาอีกนะคะ ก็จะเอาไปลวกกินนะคะ เอาไปนึ่งกินนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแคแดงนะคะ เป็นดอกแคแดงนะคะ สรรพคุณก็มากมายนะคะ หลายอย่าง แต่ว่าเจ๊ฟ้าชอบกินก็คือ เวลาไอ เวลาเป็นไอเป็นอีหยังนี่นะคะ ก็คือกินดอกแคนะคะ บ่ว่าจะเป็นแคสีขาว แคสีแดง แล้วมันจะเฮ็ดให้เซาไอได้นะคะ อันนี้เนาะคะเนาะ เจ๊ฟ้าก็มาอัปเดตให้กับ FC ให้กับพี่น้องเฮาได้เบิ่งกันนะคะ ก็คือดอกแคนะคะ วันนี้ก็คือมาเก็บแคค่ะ ป้าจ๋าเดี๋ยวพาไปเบิ่งว่าในฮั้วในสวนของเจ๊ฟ้ามีอีหยังแหน่เป็นตาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นะคะ อาหารการกินบ้านเรานะคะ นะคะ ค่ะ พามาเบิงเนาะค่ะเนาะ พามาเบิงจ้ะ อันนี้ก็คือจะเป็นมะคุงจ้ะ มะคุงนะคะ มะคุง ตามทางนี้ก็คือจะเป็นต้นมะนาวค่ะ วิถีชีวิตบ้านๆ ก็บ่ได้อึดอยากอึดกินได้พี่น้องนะคะ มีให้ครบทุกอย่างเลยจ้ะ มะนาวนะคะ กะดกดกค่ะพี่น้อง แต่ว่าเป็นมะนาวเตี้ย มะนาวพุ่มนะคะ อันนี้เป็นมะนาวแป้นนะคะ แป้นพิจิตรนะ เจ๊ฟ้าซื้อมานะคะเนาะ หมากกะโลนซุ้มสุอยู่จ้ะพี่น้อง หมากค่ะบ่ใหญ่เด้อค่ะ มะนาวก่อนค่ำ อีแม่ <laughs> นี่นะคะ ก็ต้นมะนาวค่ะ จะประมาณนั้น แต่ว่าต้นนี้ที่จะหักแล้ว มะฮุงเจ๊ฟ้า มะฮุง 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 ทำไมมันสะท้อนนี่คะ มันว่าสิหักแล้วค่ะ ต้นมันนะคะ พวกนี้ค่ะ ต้นสูงยาว ต้นสูงยาว นี่ค่ะ เป็นดกดกค่ะ มันสะท้อนเนาะ ฟังทางนี้มันมืด เดี๋ยวพามาเบิ่งทางนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นมะฮุงค่ะ อันนี้เนาะค่ะเนาะ มะฮุงจ้ะ ดกดก ถ้าไหนมาตอยเอาไปตำเลย เพราะว่าเจ๊ฟ้ากินตำมะฮุงบ่ได้ อันนี้มีต้นผักหวาน มีหยัง วิถีชีวิตยามผักหวานก็ได้กินผักหวานค่ะ ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ก็รกค่ะ ต้นนี้ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ หมากหุ่งเจ๊ฟ้า บ่อึดอยากบ่อึดกินนะคะ วิถีชีวิตบ้านๆของเจ๊ฟ้านะคะ อันนี้ก็ต้นผักอีหุ่มจ้ะ ผักอีหุ่ม ต้นผักหวานจ้ะ ยามนี้บ่มีดอก บ่มียอดนะคะ ผักหวาน ก็มาอัปเดตให้ดูนะคะเนาะ หมากนาวก็บ่อึดกินเด้อค่ะพี่น้อง แต่หากหมากบ่ใหญ่ปานใดค่ะ ก็พอได้เก็บกินอยู่จ้ะ หล่นถิ่มนำค่ะ ช่วงนี้ก็คือจะกินมะนาวนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะกินมะนาวนะคะ ตื่นเช้ามาก็เอามะนาวใส่กับน้ำอุ่นนะคะ บ่มีน้ำอุ่นก็ใส่กับน้ำเย็นก็ได้จ้ะ วิถีชีวิตของเจ๊ฟ้าก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ ต้นแค แค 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 ต้นแคนี่แหละค่ะ มีอยู่สองต้น พอได้กิน พอได้อยากจ้ะพี่น้องจ้า นี่นะคะ อัปเดตนะคะเนาะ เจ๊ฟ้าก็ได้นี่แหละค่ะ ที่ไปกิน เฮ็ดกินเจนำเพิ่นจ้ะพี่น้องจ้า อัปเดตความเคลื่อนไหวจ้า ค่ะ ชีวิตบ้านๆนะคะ ของเจ๊ฟ้าก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็พามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แนวอยากแนวกินนะคะ อันนี้ก็คือหมากลิ้นชี้ฟ้ากำลังเป็นหมากนะคะ กำลังจ่อขึ้นมาค่ะ อันนี้ นี่ค่ะ ก็พาดูนะคะ พาดูวิถีชีวิตบ้านๆนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ รอบรั้วรอบบ้าน ดอกไม้ก็บ่ค่อยงามค่ะพี่น้อง เนื่องจากว่าฝนมันตกใส่มันก็บ่งามนะคะเนาะ มาเบิ่งค่ะ หมากลิ้นไหม้ดกๆค่ะ กำลังเป็นค่ะ อันเป็นแล้วก็เอาไปให้พี่ให้น้องกินนะคะ เอาไปฝากพี่ฝากน้อง หมากลิ้นชี้ฟ้าสมชื่อดีนะคะ ลิ้นชี้ฟ้านะคะเนาะ หรือว่าหมากเพกาหลายๆพื้นที่ที่เพิ่นเอิ้นนั่นล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ ข้างรอบบ้านของเจ๊ฟ้าก็จะเป็นป่าอ้อยค่ะ ท้องฟ้าก็แจ่มใสซะเหลือเกินนะคะ บรรยากาศท้องฟ้านะคะ แจ่มใสมากเลยค่ะ รอบรั้วรอบบ้านนะคะ มีเบิดค่ะ เป็นหยังคือปลูกบักหุ่งหลายแท้ คือผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่า นี่หมากลิ้นชี้ฟ้านะคะ ลิ้นชี้ฟ้าของเจ๊ฟ้าเนาะค่ะเนาะ เป็นหยังคือปลูกบักหุ่งนะคะ รอบข้างรอบเอว คือผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่านะคะ ปลูกบักหุ่งนะคะ อยู่หน้าบ้านข้างบ้านอีหยังนี่ สิเฮ็ดให้มันฮุ่งมันเฮืองใส่คนฮักคนแพงนะ เจ๊ฟ้าก็เลยปลูกไว้นะคะ อันนี้ต้นนี่นะคะ พวงแสดบ่คะนี่ เจ๊ฟ้าก็ให้มันเลี้ยวขึ้นมา ให้มันขึ้นมาประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าดอกมันบ่งามเด้อค่ะตอนนี้ เพราะว่าฝนตกห่ำแล้วมันก็เป็นฉ่ำๆอีหยังเนี่ย ก็คือจะให้มันระบายลงมาแบบนี้ล่ะค่ะ อันนี้คือต้นไม้ที่เจ๊ฟ้าปลูกเนาะค่ะเนาะ ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็มีเบี้ยผักหวาน ปลูกใส่กระสอบค่ะพี่น้อง ขึ้นมา งอกเป็นงอกขึ้นมา นี่ค่ะ มีงอกผักหวานขึ้นมาพร้อมนะ นี่ค่ะ เบี้ยผักหวานค่ะ อันนี้ก็มีค่ะ เบี้ยผักหวาน ยามนี้มันก็บ่อยากงามก็อย่างมันค่ะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นงามเองมันนะคะ เราบ่ต้องไปสนใจมัน มันมักอยู่แบบนี้นะคะ นี่ละค่ะ วิวข้างบ้านของเจ๊ฟ้าก็จะประมาณนี้ อัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ ช่องฟ้าสีสวยค่ะ ฝากติดตาม ฝากกดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ด้วยเด้อค่ะเด้อ ผู้ติดตามก็พาหลายๆค่ะ ได้ 400 กว่าคนละ ชั่วโมงกำลังได้ 128 ชั่วโมงค่ะ ยังไงก็ซอยซุก ซอยยู ซอยยู ซอยดันให้เจ๊ฟ้าแหน่เด้อจ้าเด้อ เห็นว่าก็ได้ค่ะ ค่ะ นี่ละค่ะ ดอกแคที่เจ๊ฟ้าไปเก็บมานะจ๊ะ ก็คือว่าสิมาลวกกินนะคะ สิกินเจค่ะ ก็หาผักหาเอียงนี่ละมานะคะ ก็จะประมาณนี้ละค่ะ มันบานแล้วจ้ะ อันนี้คือมันบานแล้วนะคะ ดอกแคสีแดงจ้ะ ไปแม่นเอามาเมื่อสักครู่นี่ละจ้ะ พี่น้องจ้ะ นี่แหละค่ะ เมนูที่เจ๊ฟ้าจะกินเจนะคะ อันนี้แหละก็คือเป็นดอกแคนะคะ ที่ไปเก็บมานะคะ จะเอามาลวกค่ะ พี่น้องกินกับนะคะ ซอสกินกับหยังไปนี่แหละจ้ะ พี่น้องจ้า ฝากไว้ด้วยนะคะ เจ๊ฟ้านะคะ ฟ้าสีสวยอีกช่องหนึ่งของเจ๊ฟ้านะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้ในเด้อจ้ะเด้อ